สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ มาอยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งครับ คลิปนี้ก็พามาดูการดันการถอยเทหน้างานของเจ๊พึ่งนะพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้เลย ถ้าเก็บตรงนี้เสร็จก็เหลืออีกที่หนึ่งนะ เหลืออีกที่หนึ่ง เอาตรงที่เราทำคันนะครับ ที่เราทำคันสระ เราจะต้องเก็บงานตรงนั้น แต่ให้เสร็จตรงนี้ก่อน ไปเยยก็ลงไปดันดันข้างล่างนะครับ ทำเป็นสองพักนะพี่น้อง ทำเป็นสองพัก โอ้ <laughs> เยอะไปเยอะ อ่ะ โอ้ มันเอียงฝั่ง โอ้ ตรงนั้นมันอ่อนนะครับพี่น้อง ดู นี่ครับ เราก็ หัวหน้าช่วยวันนี้ รู้สึกว่าจะเจอหน่อยนะครับ จะจัดให้เราหน่อยนะ ไม่สามตักครับ เป็นสี่ตักนะพี่น้อง ไปเย้ยต้องระวังนะ ระวังมันลื่นนะ ดู โอ้ ตรงนี้ดินดำมาเนี่ย โอ้ <laughs> เจอควันเต็มๆ ครับ นี่ ทางเสมียนเราก็แจกตั๋วนะพี่น้องทั้งแจกตั๋วทั้งโบกรถ เป็นทุกอย่างครับ เป็นทั้งผู้คุมเป็นทั้งเสมียน เป็นทั้งพนักงานโบกรถ เป็นทั้ง แม่ครัว โอ้เป็นทุกอย่างพี่น้อง สำหรับ เจ๊พึ่งนะ ครับเรียกว่า สั่งงานทำแทนหัวหน้าโจ้ยได้ทุกอย่างนะครับสั่งงานทุกอย่างเลย นะฮะก็ มีอะไรก็พูดคุยกันนะครับ กับการทำงานนะครับ นี่ วันนี้ป่าเย้ยนี่ดันไม่หยุดเลยนะพี่น้อง ตั้งแต่ เริ่มลงงานนะ ยังไม่หยุด โอ้ มีวันนี้ไปเย้ยขับรถจะออกแรงๆนะพี่น้อง เนี่ย ดูว่าวันนี้ ไปเย้ยนี่อารมณ์ดีนะครับขับรถด้วยความแบบที่ว่า ไม่หงุดหงิดครับ เอา ไปเย้ย จะทำเล่นนะ ดีแต่ว่าดินมันออก แดดมันออกแรงร้อนนะครับ เสียงก็สุดๆเหมือนกันนะ อากาศร้อนมากพี่น้องอ่ะนู่นครับหัวหน้าช่วยก็อยู่ไกลๆนู่นเลย นู่นฮะ หัวหน้าช่วยนี่วันนี้มานี่จัดหนักเลยนะพี่น้อง จัดหนักเลย ดู นู่นเลยพี่น้องเห็นไหม แกจะขับแมคโครอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ขับแมคโครฝั่งนู้นรถเกี่ยวก็เอามาพร้อมนู้นน่ะ ไอ้ดูไกลๆครับรถเกี่ยวก็เอามาพร้อม ส่วนหกล้อก็บางทีก็จะช้าหนึ่งบางทีว่าแกแบ่งไปเทฝั่งหนึ่ง ถ้าไม่ทันแกก็ชี้ไปเทอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าตรงนี้ว่างถ้าดันไม่ทันถ้าว่างก็โบกเทฝั่งนี้ นี่ฮะ รถเราก็วันนี้วิ่งแค่4 คันนะครับเพราะว่าปลาเย้ยก็ มาขับเจ้ารถไถนะฮะรถไถ เจเราก็ นั่งดู ครับ ทำผลงานนะครับ ป่าเย้ย ดันไล่ยาว รถหกล้อ ไปยังไง เนี่ย ถ้าหลบฝั่งโน้นได้นะครับไม่ได้ทำทางหลบไว้นะ ถ้าทำทางหลบฝั่งโน้นได้ก็อ้อมไปนู่นเลยถ้าเทโน้นนะครับ เนี่ย ก็ ถอยเทกัน เรียกว่า ก็ไม่ได้พักนะพี่น้อง ถึงว่าที่เทมันจะแคบก็ เพราะว่าหัวหน้าจรถตักนี่แกก็ตักไวครับ แล้วก็หน้างานก็ถ้ามันติดตรงนี้แบ่งไปลงทางอื่นด้วยนะ มันก็ได้ไวครับ โอ้ อ๋อ นี่ ขึ้นได้ไหมล่ะ เจ้า คันม่วง ดูว่าเขาจะขึ้นไหวไหม เอาลงก่อน เอา ยิ่งถอยหลังยิ่งตก ฟรีครับ มันฟรีนะพี่น้อง สวยแล้ว เสียงแป๊ดเลยพี่น้อง เอา ไปเย้ยช่วยหน่อย ไปเย้ย มันฟรีนะ เสียงแสบแก้วหูนะพี่น้อง มันลื่นนะ มันฟรี เดี๋ยว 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 มันฟรีไม่ขึ้นหรอก โอ้ เดี๋ยวให้ไปเย้ยช่วยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันติดกระโปรงแล้ว มันฝังล้อหนึ่ง ถ้ามันฝังล้อหนึ่งแล้ว มันลื่นนะครับ ถ้าว่าดินแข็งนี่ไม่มีปัญหานะพี่น้อง ถ้าว่าดินแข็งนี่ไม่มีปัญหา ดันนิดเดียวก็ขึ้นแล้วนะ ตรงนี้มันเป็นที่ตัวต่อใหม่ด้วย อ้าว ลงเลย ลงเลย เอ้ย คันนี้ตัวสายดำไม่ลงมา นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายนะครับ